ป้ายแดงเนี่ยราคาเกือบล้านเหลือแสนหก
ถูกถูกนะถือว่าถูก
โอ้โหตายแล้วกระบะคันนี้แสนสองห้า
โรดิโอ
คันนี้เก้าหมื่นบาทอ่าอันนี้สามสี่หมื่นบาทนะครับอันนี้ก็สองสามหมื่นบาทโอ้โหเยอะจริงๆเกียร์อะไร
เก็บตังค์ได้ด้วยในรถมัน
อืม
พี่ไอ้คนละครึ่งคนละ
อันนี้เราก็แบ่งกันคนละครึ่ง
เอาไปได้ไปได้
ก็ ยกขึ้นอ่ะถ้าลูกค้ามีเงินเนี่ย สักแสนหนึ่งนะแล้วซื้อสดเนี่ยดูรถผมได้ครึ่งลา เชฟคูสนะครับลำดับที่สองศูนย์ศูนย์เก้านะครับ
ปีสองพันสิบแปดครับตัวนี้
อันนี้ปรับราคาลงแล้วเชื่อไหมครับครั้งที่แล้วเปิดราคาไป สองแสน ขายไม่ได้ตลกมากเลยอ่ะ
อันนี้มีมีแตะท้ายหลังซ้ายมาหน่อยเดียวเอง
เนี่ยลูกค้าครั้งที่แล้วเนี่ยเปิดราคาไปแสนแปดกว่ามั้งครับตอนนี้ปรับราคาเหลือแสนหกสามลำดับที่สองศูนย์ศูนย์เก้าป้ายแดงเนี่ยราคาเกือบล้านประมาณ
ครับ ครับ
เก้าแสน รถสามปีเองมาดูตรงนี้มาเกรดดีเหรอ
ผมดูแล้วคันนี้มีแตะตรงนี้มาหน่อยนึง
มีแตะท้ายนิดเดียว
แตะท้ายนี่เดี๋ยวฝั่งนี้แต่เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
นะครับแตะท้ายนิดเดียวนะแต่เก็บงานมาแล้วฉะนั้นเหลือแสนหก
ครับ ถูกถูกนะถือว่าถูก
โอ้โหตายแล้วมูเซเว่นครับปีศูนย์เก้าปีเก่าแล้วนะครับเป็นรถแค่สิบสองปีเครื่อง
ครับ ครับสามจุดศูนย์
สามพัน ดีเซล
ใช่ตัวนี้ขับสองครับ
Okay.
ป้ายแดงเท่าไหร่ต้นมาเลย
ไฟแดงเป็นล้านครับตัวนี้ล้าน
ตอนนี้จากล้านต้นๆรถศูนย์เก้าปีสิบสองปีเหลือเปิด สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บวกแวตด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าดำเนินการด้วยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่นประมาณ
ครับ
สองแสนเก้าหมื่นใครที่รสนิยมสูงรายได้ต่ำผมพูดจริงๆว่าอนาคตท่านอาจจะมืดมัวถ้าท่านจะขับรถยุโรปท่านต้องมีเงินซ่อมรถปีหนึ่งต้องมีประมาณแสนถึงสองแสนบาทเตรียมตัวได้เลยครับกูโดนวอลโว่คันที่แล้วไปแสนห้าแล้วครับกูซื้อมาล้านห้าตอนนี้ซ่อมไปเป็นเกือบจะล้านหกไอ้ล้านเจ็ดแล้วครับกูไม่เอาแล้วครับกู
ครับ
Okay.
เข็ดมากมานี่เลยท่านใดสนใจครับกลุ่มโลโซครับรายได้ต่ำแต่รสนิยมสูงเชิญมาเป็นหนี้ได้เลยนะครับสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง บี เอ็มปี
ครับสองพันสิบห้าครับคันนี้เครื่องดีเซลครับพี่ซีรีส์ห้านะครับรถสวยเลย
อุ้ยสภาพโคตรเหี้ยมากเลยครับต้น
ครับ
สภาพโคตรโทรมโทรม
เก็บสีหน่อยไปเก็บเอาหน่อย
ซีรีส์ห้าสภาพแบบแย่มากแต่ราคาถูกเป็นขี้หน้าร้านจะขายอยู่ประมาณสักแปดแสน
ครับ
แปดแสนแล้วเราขายเท่าไหร่มานี่นี่
สี่หนึ่งหนึ่ง
เราเปิดสี่หนึ่งหนึ่งเห็นไหมครับมันมีความต่างเท่าไหร่ประมาณสี่แสน
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่หรอกมันรวมแวตด้วยก็เอาเป็นว่าต่างอยู่ประมาณสามแสนห้า
ครับ
สามแสนห้าเผื่อไปซ่อมอีกเท่าไหร่อีกแสนห้าก็ถูกกว่าสองแสนเป็นไง
ครับ
เกรดอะไร
เกรดดีครับ
เกรดดีอีกแล้ว
ครับไม่รู้ว่าโดนตรงไหน
โด ไม่รู้โดนตรงไหน
ครับ
อ้าว
<laughs>
ขอนำเสนอครับรถยนต์ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมอเตอร์ไซค์กูบางคันยังแพงกว่ารถยนต์คันนี้เลยเอาให้แม่งช็อกนี่เปิดขายไม่ได้เปิดโชว์เล่นๆเป็นรถ่
เอ อ
อะไรเนี่ย
โคโรล่าครับ หนึ่งจุดหก
โค เดิมๆ โคโรล่าแอลติสปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ปีเก้าเก้า
นะครับรถ ยี่สิบสอง ปีนะครับรถยี่สิบสองปี
เขาเรียกเขาเขาเขาเรียก
จาก หกหมื่น ไอ้หกแสนเหลือ หมื่นสี่ หมื่นสี่ เป็นไง
ถูกครับ
หน้าร้านเท่าไหร่
สี่หมื่น
นั้นซื้อไม่ได้แพง
สี่แพงครับแพง
แพง
ครับผมว่าห้าพันนะขายได้
มานี่มานี่มานี่
โอ้ดังเฮียดเลย
แตกลายงาเห็นไหมครับสีเดิมๆ
ครับ
นะครับไม่มีย้อมแมวเดิมๆราคา ห้าหมื่น บาทแต่สภาพมันแย่มากนะคันนี้ สองหมื่น ก็พอมั้ง
เอ่อไม่ไม่ผมว่าเอ่อเครื่องต้องตัวนี้ต้องแยกอย่างเดียวเอ้ยไม่ไม่ขี้เหร่นะพี่นะ
ลำดับที่หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ห้าหมื่น บาทผมว่าแพงอย่าไปซื้อมัน
Okay.
อะไรรับเลยเอ้ยขี้โม้อ่ะยังไม่รีวิว detail เลยเดี๋ยวพอมาเห็นของจริงโอ้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โอ้โหผมเจอมาเยอะแล้วฉะนั้นรับเลยอ่ะเข้าใจแต่มาดูรถหน้างานหรือว่าติดต่อทางทีมงานแล้วให้ทีมงานจัดไฟแนนซ์ให้อะไรให้แล้วดูรถให้ดีกว่าเพื่อความชัวร์เพราะว่าเห็นแค่นี้แบบโอ้ยเน้นถูกแต่มันอาจจะซ่อมทีแสนหนึ่งล่ะ วีออสามหมื่นบ้าไปแล้วราคานี้กูให้ปิดฝาไม่ได้ให้ไฟออก
ต้องเอาออกก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยว
จะดูราคา
เดี๋ยวมันช็อตครับพี่
ไม่มึงมันไม่ใช่รถเรา
มันไอ้นี่อยู่มันคีบอยู่พี่ เกียร์แมนนวลครับ
ปีอะไร
ปีศูนย์สามครับ
ปีศูนย์สามต่ำแล้วเกียร์ธรรมดา สามหมื่น บาท
พันแปดแล้วฮะ
ถูกมากเลยเอาก็เอาไม่เอาก็เรื่องของมึงกันไปไปดูต่ออันนี้ก็แสนสี่อันนี้ก็แปดหมื่นอันนี้ก็เจ็ดหมื่นเห็นไหมแจ๊สอย่างเงี้ยครับเปิด ห้าหมื่น บาทนี่มึงเปิดเล่นหรือมึงเปิดจริงเนี่ยขายจริงปะเนี่ยแจ๊สรถคันหนึ่งหกแสนกว่าบาทรถปีศูนย์สี่ รถสิบเจ็ดปี ห้าหมื่น บาทโอ้โหรถแจ๊ส ห้าหมื่น บาทเอาไหมล่ะถูกพอใจยัง กระบะไทเกอร์สำหรับน้องๆนักศึกษาท่านใดที่สนใจจะขับรถสองประตูไปโรงเรียน นะครับแนะนำครับกระบะคันละ สามหมื่นแปดพัน เป็นดาวคณะนะขับกระบะสองประตูไปโรงเรียนกรี๊ดเลย
ไม่มีใครทำด้วยยุคนี้
ใช่รับรองดังนะครับ สามหมื่นแปดพัน ระดับที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับคันนี้ต้น
อันนี้รถในตำนานเลยอ่า
รถกระบะครับมาครับเก้าห้า
นิสสันบิ๊กเอ็ม ตัวแรกๆเลยตัวนี้
ราคาเท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่น บาทพระเจ้าช่วยรถยนต์คันละ สามหมื่น เคยเห็นไหม
อันนี้เขาเรียกจอโค้งรุ่นจอโค้ง
ขับได้นะครับสตาร์ทติดขับได้ไม่ธรรมดานะครับอ่ะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออ่ะเบนซ์แล้วก็มีลำดับที่สองศูนย์สามหนึ่งเบนซ์ครับเปิด
ครับ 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 C
สี่แสนสอง
C สองสองศูนย์ครับปีสองพันสิบสาม
จากป้ายแดงสองล้านกลางๆเหลือ
สี่แสนครับ
สี่แสนเป็นไงหน้าร้านตัวนี้ขายอยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น เกรด D ด็อกครับแตะนิดแตะหน่อยไม่เป็นไรเพราะเวลาเราขับไปใครจะมาเปิดฝากระโปรงเราดูว่าโดนไม่โดนนะเน้นถูกเข้าว่านี่ซิครับรถถูกๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นิดหน่อย
ห้าหมื่นห้าพัน ปีศูนย์หก ห้าแสนห้าหกแสนเหลือ
เกียร์ผิด
ห้าหมื่นห้าพัน เกียร์อะไร
เก็บตังค์ได้ด้วยในรถพัน เก็บตังค์ได้ในรถพันหนึ่ง
ต้นเก็บตังค์ได้พันหนึ่ง ต้นบอกว่าแบ่งคนละครึ่ง ก็อ่ะมึงครึ่งหนึ่งกูครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่ง
แฟร์นะ
ครับ
แบงค์ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียเจอเงิน
พี่ไอ้คนละครึ่งคนละ
อันนี้เราก็แบ่งกันคนละครึ่ง
เอาไปได้ไปได้
อ๋อไม่ใช่นะ
แยกต้องแยกครับต้องแยก
ไอสัตว์ทำเป็นวางเงินเฮียนี่
เปิด
เปิดประทุน เรามีรถทุกแบบทุกสไตล์ทุกสภาพนะครับต้องบอกก่อนแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ขายคือรถ
เปิดฝากระโปรง รถรถผิดกฎหมาย
ถูกต้อง
ครับ
ฉะนั้นรถทุกคันถูกต้องหมายสบายใจได้ลำดับที่หนึ่งศูนย์ห้าสามเปิด
ครับ
สี่หมื่นเก้าพันรถเปิดประทุน
ครับ ปีสองพันสิบสองพี่
ฝากระโปรงหายรถอะไรครับคันนี้
ปีอ่าเป็นไททันครับตัว single cab
อ่ะหัวเดียวมา
เบนซินนะครับ
อย่าบอกแต่ฝากระโปรงหายเบาะแม่งก็หายซื้อได้ไหมคันนี้
อ่าราคานี้ซื้อได้ครับ
ซื้อได้อีกเหรอสภาพนี้นะปีอะไรครับ
ครับ ครับปีหนึ่งสองครับ
ปีหนึ่งสองยังซื้อได้เหรอ
หนึ่งสองจุดหนึ่งสาม
ท้ายก็หายรถเดิมๆคันเดิมท้ายมีโดนมานะครับหน้าร้านหูเดียวแสนห้าผมขาย สี่หมื่นเก้าพัน โอ้พระเจ้าแอคคอร์ดเห็นมีคนถามแอคคอร์ดมานี่มาหนึ่งศูนย์ห้าเก้าแอคคอร์ดปี
ครับปีหนึ่งศูนย์ครับ
รถสิบเอ็ดปี
ครับผม
จากล้านหกเหลือสอง สาม สี่
ใช่หน้าร้านจะมีสามกลางตัวนี้
หน้าร้านสามกลางแล้วเปิดสอง
ครับ
สาม สี่เกรดอะไรครับต้นคันนี้
อ่าคันนี้เกรดดี
เกรดดี
ครับนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยซื้อได้นะครับซื้อได้ซื้อเลยนะครับกระบะคันนี้แสนสองห้า
โรดิโอ
คันนี้เก้าหมื่น บาทอ่าอันนี้ สามสี่หมื่น บาทนะครับอันนี้ก็ สอง สามหมื่น บาทโอ้โหเยอะจริงๆกระบะครับรถสองแถว
เอาไว้โหน
โซเลมาฮึมโซเลมาฮึม
โอ้โหใช่เลยแล้ว เตรียมเต้นก่อนเดี๋ยวให้น้องใส่เอฟเฟกต์ทีหลัง
กูว่ามึงเต้นก่อน
คลิปแบบว่าหน้าร้านตลอดไม่อยากให้ตัดเลยอ่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับเพราะถ้าผมถ่ายตลอดเนี่ยมันประมาณหกชั่วโมงทีมงานผมไม่ต้องทำมาหาแดกและอีกอย่างคู่แข่งจะมาดูราคาผมแล้วมาจดราคาสยามอินเตอร์มันอย่างนี้มันจะเห็นทุกคันเลยแต่ถ้าเกิดลงทะเบียน regis กับเราเป็นสมาชิกก็สามารถเข้าไปดูในระบบเราได้ทุกคันนะครับนะก็เป็นระบบ ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคันนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ